ขอกราบสวัสดีนะครับผม ตอนประมาณ ตีห้าครับผม วันนี้ ก็มา เก็บมาเลาะแมงกิชอนครับผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วกันนะครับผม กดติดตามกดกระดิ่งกด subscribe ในครับผมเซียนโป้เองนะครับผม โอ้โหเต็มครับผม วันนี้หมานครับผม เออ หมานครับผม นี่ครับผม หมานมันหมาน นี่นะครับผม เราก็มาเก็บแมงกะชอนนะครับผม นี่นะครับผม นี่นะครับผม ยังหวานเหมือนเดิมครับผม เยอะแยะเนี่ยผม เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับผม มาเก็บด้วยกันเลย ได้อยู่นะครับผม ยังพอมีตัวให้ลงให้กินอยู่ พอได้กินนี่นะผม ได้กินอยู่ ก่อนไปทำงานเช้านะครับผม ไม่ได้เอาตะกร้ามาลืมตะกร้าอีกแล้วโอ้ หมดครับผม นี่นะครับผม ไปเก็บอุปกรณ์ก่อนนะครับผมเดี๋ยวรีบไปทำงานด้วยนะครับผม ก็ฝากผลงานไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับผม ผมขอได้กินอยู่ครับผม